ไปตามกันต่อเรื่องน้ำท่วมกันหน่อยครับมีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นเพราะคุณตาคนนี้เข้าแถวต่อคิวรับของบริจาคถุงยังชีพ
อืม
ลื่น
นั่นน่ะสิ
คือพื้นมันลื่นมันมีดินมันมีเลนมันมีน้ำ
เลนอะ
ลื่นหัวฟาดพื้นหมดสติทีมงานของหลวงตาสิ้นคิดต้องปั๊มหัวใจจำชื่อหลวงตาได้ใช่ไหมฮะเคยช่วยตอนช่วงชายแดนด้วยนะ
จำได้ ใช่ค่ะ
ปั๊มหัวใจกันระทึกแบบนี้เลยครับ
ตอนนี้กำลังทำการให้ช่วยเหลือคุณลุงนะคะลื่นล้มหัวฟาดพื้นนะคะตอนนี้ไม่มีชีพจรตอนนี้กำลังเร่ง ซี พี อาร์ กันอยู่นะคะโอเค ซี พี อาร์ เป็นผลแล้วเร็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 ว เร็วเร็ว ซี พี อาร์ เป็นผลแล้วเร็วเร็วนำส่งโรงพยาบาลเร็วเร็ว ขณะนี้กำลังนำคุณตาส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะคะเพราะตอนนี้เรา ซี พี อาร์ เป็นผลแล้ว
ซี พี อาร์ เป็นผลครับรีบนำส่งโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดผู้ใช้ Facebook คนนี้เขา
ค่ะโอ้โฮ
ช่วยเหลือคุณลุงนะ
โพสต์คลิปบ่ายสามโมงเมื่อ ยี่สิบเก้า พฤศจิกาครับทีมกู้ภัยของมูลนิธิหลวงตาสินทรัพย์หรือบางคนเรียกพระสิ้นคิด ท่านก็มีเมตตาตอนช่วงชายแดน
โอ๊ย
ระอุตอนนั้น
บริจาค สิบห้า ล้านทำถนน เอาหมูกระทะไปเลี้ยงทหารชายแดน
รอบนี้น้ำท่วมที่หาดใหญ่ก็มีทีมกู้ภัยของหลวงตา สินทรัพย์หรือว่าพระสิ้นคิดมาช่วยด้วยนะฮะทีเนี้ย ผู้ประสบเหตุเป็นคุณตาวัยเจ็ดสิบแล้วมารับของบริจาคถุงยังชีพบ้านแหลมโพตำบลคูเต่าที่หาดใหญ่แล้วลื่นล้ม พื้นอ่ะมันยังมีดินโคลนมันยังมีเลนที่น้ำมันพัดมาแล้วเหลือเศษซากเอาไว้อะครับหัวฟาดพื้นหมดสติไม่มีชีพจรตอนแรกต้องปั๊มซี
ค่ะ
พี อาร์ กันครับจนสัญญาณกลับมาก็เลยต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลนะครับล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วแข็งแรงปลอดภัยหายไวๆนะครับ
คุณผู้ชมคะพูดถึงในพื้นที่หาดใหญ่เนี่ยนะคะที่น้ำมันลดน้ำมันแห้งไปแล้วช่วงต่อไปนี้มันก็คือเป็นช่วงของการฟื้นฟูแล้วก็เร่งทำความสะอาดแต่ว่าก็ยังมีหลายบ้านนะที่เขากลับไปแล้วคือแบบแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวก็รอความช่วยเหลือจากรัฐลองดูภาพนี้หน่อยละกันค่ะ
คือเราให้ก็มารับบนบนลิงก์แล้วก็จะไม่แต่บ้านเขามันจมอยู่ปีนี้ในโจ้ต่างตะรุ่นตกตะรุ่นออก ลงน้ำกันมาเอาถุงมันส้มล่มมันนะพี่นะมันแต่ละถุงไม่เหมือนกัน บางถุงก็มียานูบางบางถุงก็ไม่มี
คุณจุรีนุ่มแก้วรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นอินฟลูเอนเซอร์ป้าจุรีเนี่ยนะคะก็เอาถุงยางชีพไปแจกให้กับชาวบ้านหลังน้ำลดชาวบ้านเนี่ยเขามายืนรอต่อแถวบางคนก็จูงลูกจูงหลานมาเอาของแจกด้วยนะคะจุดตรงนี้มันเป็นจุดรับน้ำแม้ว่าน้ำจะลดแต่มันก็ยังมีน้ำท่วมขังที่รอการระบายอยู่ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาก็ยังทำมาหากินอะไรไม่ได้อะค่ะแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวเพราะว่าข้าวของเนี่ยมันก็จมหายโดนน้ำพัดซัดไปหมดแล้วต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งเลยล่ะค่ะในการฟื้นฟูแล้วก็ในคลิปนี้นะคะคุณจุรีเนี่ยก็นั่งอยู่ท้ายรถก็หน้าตายิ้มแย้มพอชาวบ้านที่เขามารับถุงมารับของที่แจกเนี่ยก็พอมีรอยยิ้ม รับของกันแบบเป็นระเบียบ บางคนก็เข้ามาเหมือนกับมาจับมือมาตบไหล่คุณจุรีบอกว่าขอบคุณนะที่ไม่ทิ้งกันช่วงเวลาน้ำท่วมก็จะเห็นว่าคุณจุรีก็ลงเรือไปช่วยบ้านโน้นบ้านนี้ที่ติดอยู่ด้วยนะคะซึ่งคุณจุรีเนี่ยก็โพสต์ว่าพื้นที่รับน้ำน้ำขังหลายวันน่าสงสารพวกเธอแฮชแท็กช่วยๆกันเราจะผ่านมันไปด้วยกันค่ะ
นอกจากชาวบ้านที่เดือดร้อนแล้วนะครับ สัตว์เองก็ลำบากไม่แพ้กันครับ เมื่อกี้ช่วยคนไปแล้วคราวนี้ช่วยสัตว์กันหน่อยครับ
ใช่
พี่ๆทหารเอารถสูงครับไปแจกจ่ายข้าวสารอาหารแห้งถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนแล้วไปเจอว่ามีเจ้าตูบตัวนี้มันติดอยู่บนหลังคา
ค่ะ
แล้วมันดูกลัวมากตัวมันสั่นแล้วมันเกร็งตัวแข็งทื่อเลย
อืม เออ
จะช่วยได้ไหม ติดตามภารกิจนี้ครับ
เห็นสองขาหน้าเขาไหมคือโอบกอดแบบกอดคอเลยอ่ะ
อืม แน่นเลยล่ะ ตอนแรกจะไม่ยอมขยับเลยเห็นไหมเหมือนเขา
ก็ดูตัวแข็งเลยอ่ะ
เออเหมือนทำตัวแข็งอ่ะเหมือน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยสู้สู้
เออ
คือเขาเกรงเขากลัวเขาไม่รู้ว่าต้องยังไง
ก็ไม่รู้ด้วยว่าคนที่ช่วยไปคือจะไปไหนยังไงต่อ
ที่ผ่านมาคือติดอยู่บนหลังคาแล้วน้ำมันก็ท่วมสูงฮะไม่รู้ว่าขึ้นมาตรงนี้ได้ยังไงนะแต่พอน้ำลดปั๊บน้ำลดไม่ใช่แค่ตอที่ผุดฮะเห็นหมาโผล่บนหลังคาอีกต่างหากพี่ๆทหารเอารถบรรทุกสูงไปในพื้นที่นี่คือเส้นถนนพลพิชัยที่หาดใหญ่ครับแจกอาหารแจกน้ำให้กับชาวบ้านที่ลำบากครับแล้วไปเจอหมาตัวเนี้ยสีขาวปนน้ำตาลครับยืนอยู่บนหลังคายืนตระหง่านเลยอยู่บนตึกแถวชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าหมาตัวนี้ติดอยู่บนหลังคามา
อืม
สี่ถึงห้า วันแล้วไอ้ช่วงน้ำท่วมสูงๆอ่ะ มันยืนตากฝนนะ
อืม
ฝนตกตลอดวันตลอดคืนช่วงนั้นอ่ะหมามันก็ตากฝนอยู่แบบนี้ครับบนหลังคาอาหารก็ไม่ถึงท้องเลยไม่มีกินครับทหารปีนขึ้นไปอุ้มหมาลงมาครับตัวเกร็งแข็งเลยสุดท้ายมันค่อยๆ
ค่ะ
ผ่อนคลาย
อืม
แล้วก็ยอมให้อุ้มลงมาช่วยเหลือได้เรียบร้อย ชาวบ้านแถวนั้นใจดีเอาอาหารหมาใส่ถุงฝากไปด้วยให้เขาได้อิ่มท้องหน่อยไม่มีอะไรตกถึงท้องมานานแล้วอะครับ
อ๋อ ค่ะ ใช่สิ
เป็นภาพความประทับใจทุกชีวิตมีค่าขอบคุณพี่ๆทหารและเจ้าหน้าที่ทุกคนทุกนายทุกหน่วยครับ
คนใต้เนี่ยน่ารักแล้วก็มีน้ำใจนะเขารู้ว่าสถานการณ์น้ำท่วมใต้ที่มันเกิดขึ้นเราก็จะเห็นกู้ภัยมาจากภาคต่างๆจังหวัดต่างๆบางคนไม่เคยลงใต้ด้วยซ้ำแต่ว่าหัวใจอ่ะมาแล้วมาช่วยทีนี้พอเสร็จสิ้นภารกิจกู้ภัยที่จังหวัดอื่นเนี่ยเขาก็กำลังจะกลับดูสิคะนี่คือน้ำใจจากพี่น้องชาวใต้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วปอยนะคะ ขอบคุณนะคะ
คุณผู้ชมรู้สึกยังไงคะ ได้เห็นภาพแบบนี้แล้ว มุมที่ถ่ายคลิปนี้เนี่ยเป็นมุมของพี่ๆกู้ภัยบางแก้วสุโขทัยค่ะ เขามาช่วยน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ แล้วดูสิหลายคนเห็นคลิปได้ยินเสียงขอบคุณ ได้ยินรอยยิ้มรวมถึงวิ่งเอาขนมเอาน้ำมาให้กู้ภัย ประทับใจจังเลยค่ะ คลิปนี้โพสต์เอาไว้ใน Facebook สมาคมกู้ภัยบางแก้วสุโขทัยเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็เขียนข้อความว่าขอบคุณน้ำใจบนเส้นทางนะคะ เจ้าของคลิปเล่าให้ฟังว่าทีมกู้ภัยบางแก้วสุโขทัยเนี่ยลงพื้นที่ไปช่วยผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้ ไม่ว่าจะเป็นสงขลาหรือว่าที่ปัตตานีช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ พอเสร็จสิ้นภารกิจน้ำแห้งน้ำลดแล้ว ก็ต้องขับรถกู้ภัยมุ่งหน้าเดินทางกลับสุโขทัย ทีนี้ที่รถมันก็มีสติกเกอร์แหละติดอยู่
ครับ
ตอนที่รถจอดติดไฟแดงอยู่ที่พัทลุงนะเนี่ยกลุ่มชาวบ้านนะเขาเห็นว่าเอ้ยตอนที่เราน้ำท่วมเนี่ยมีกู้ภัยมาจากหลายจังหวัดเลยมาช่วยเรา
อืม
เขาไม่ได้เลือกหรอกว่าคนนี้ช่วยฉันหรือเปล่าแต่เขาแค่รู้ว่ากู้ภัยเนี่ยมาจากหลากหลายที่แล้วพอเห็นรถกู้ภัยชาวบ้านเขาเลยเอาทั้งเครื่องดื่มเอาขนมเอาอาหารเอาผ้าเย็นนะมามอบให้นี่เอาทำให้ตัวเองสดชื่นจะได้ขับรถระยะทางไกลๆยาวๆกลับถึงสุโขทัยได้อย่างปลอดภัยก็เลยทำให้พี่ๆกู้ภัยเขาบอกโอ้ที่ผ่านมาเนี่ยมันเหนื่อยนะมันหนักนะแต่พอได้รับของเล็กๆน้อยๆได้รับรอยยิ้มได้รับคำขอบคุณก็ชื่นใจมากๆเลยนะคะ
ข่าวเที่ยงไทยรัฐข่าวร้อนต้องรู้ครับเป็นเรื่องที่น่าเศร้าหลังจากน้ำท่วมหาดใหญ่น้ำลดลงครับพี่โตกู้ภัยครับเจ้าของฉายาฮีโร่เสื้อเขียวเป็นทีมกู้ภัยมาจากยะลามาช่วยน้ำท่วมด้วยและกำลังจะเดินทางกลับเพราะว่าเสร็จสิ้นภารกิจระหว่างทางพี่โตนั้นเสียชีวิตกลายเป็นเรื่องเศร้าที่ทำให้เพื่อนพี่น้องทีมกู้ภัยเนี่ยต่างก็ช็อกไปตามๆกันครับ
ค่ะ ค่ะ
วยี่สิบห้าศาลา ภายในมูลนิธิ แม่กอเหนียว
นี่เป็นขบวนรถทีมกู้ภัยนะครับที่เคลื่อนย้ายร่างของพี่โตครับของน้องๆหรือนายเชิดพงศ์ปิยะวรรณางกูล พี่โตทีมกู้ภัยแม่กอเหนี่ยวสองศูนย์สี่เสียชีวิตหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจไปช่วยน้ำท่วมที่หาดใหญ่สงขลากำลังจะเดินทางกลับที่ยะลาครับ พาร่างไร้วิญญาณพี่โตกลับบ้านเกิดที่ยะลาผู้โพสต์บอกว่าหน้าที่สุดท้ายของพวกเราคือพาพี่กลับบ้านอย่างสมเกียรติขอบคุณที่ยืนหยัดเคียงข้างกันมาตลอดพี่จากไปในฐานะฮีโร่ของประชาชนและจะยังคงเป็นฮีโร่ในใจพวกเราตลอดไป สำหรับพี่โตนะครับกู้ภัยสองศูนย์สี่ครับเพราะว่าที่หน้าอกเนี่ยเขาก็จะปักชื่อแล้วก็รหัสเอาไว้เลขสองศูนย์สี่ พี่โตกู้ภัยสองศูนย์สี่และสมาชิกทีมฉลามภัยศูนย์สามสี่เสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันระหว่างเดินทางกลับจากการช่วยเหลือน้ำท่วมที่หาดใหญ่ช่วยเหลือน้ำท่วมเสร็จเรียบร้อยกำลังจะกลับยะลาครับระหว่างทาง เหมือนกับว่ามีอาการหัวใจวายต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลการเสียชีวิตของพี่โตเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญของเหล่าจิตอาสาที่ทุ่มเทเสียสละเพื่อช่วยเหลือ เพื่อนร่วมชาติในยามวิกฤตสร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับครอบครัวและก็วงการกู้ชีพกู้ภัยและอาสาสมัครในพื้นที่ชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศเป็นอย่างมาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการให้การช่วยเหลือปัญหาน้ำท่วมภัยพิบัติต่างๆครับต่างก็โพสต์ไว้อาลัยอย่างเช่นอาสาสมัครกู้ภัยแม่กอเหนียวยะลาโพสต์ไว้อาลัยบอกว่าเสร็จสิ้นภารกิจของพี่แล้วช่วยพี่น้องชาวยะลาหาดใหญ่ แบบอย่างของท่านเป็นที่น่ายกย่องและเชิดชูเป็นตัวอย่างของคำว่าจิตอาสาอย่างแท้จริงท่านได้พบกับที่พักอันสงบสุขขอให้จิตวิญญาณของท่านพักผ่อนอย่างสงบพวกเราเหล่าอาสาขอแสดงความเสียใจแก่ครอบครัวปิยะวรรณางกูลมาณที่นี้ด้วย ลูกสาวพี่โตครับน้องกอย่าโพสต์รูปภาพคุณพ่อกำลังยิ้มแล้วมีข้อความบอกว่ารูปนี้พอยิ้มรูปนี้พ่อยิ้มหวานมากเลยนะ พ่อยังอาการดีอยู่เลยพ่อเคยบอกหนูว่าพ่อจะอยู่จนหนูรับปริญญา แล้วไงพ่อรีบจากหนูไปพ่อเหนื่อยมากใช่ไหมพ่อช่วยคนมาหลายต่อหลายชีวิตแล้วพ่อเป็นจิตอาสาอย่างแท้จริงการหลับครั้งนี้คงหลับนานถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้หนูเกิดเป็นลูกพ่ออีกนะ และปิดท้ายว่าลูกรักพ่อนะ ข้อความในโพสต์ดังกล่าวเนี่ยให้แคปชั่นไว้บอกว่าหนูรักพ่อนะรักมากๆด้วยแฮชแท็กกู้ภัยยะลากู้ภัยสองศูนย์สี่ฉลามภัยศูนย์สามสี่ ทางเพจ Facebook กู้ภัยแม่กอเหนียวยะลาครับโพสต์กำหนดการพิธีบำเพ็ญกุศลศพพี่โตครับจะตั้งสวดที่ศาลาบำเพ็ญกุศลแม่กอเหนียวศาลาสองในตัวเมืองยะลาวันนี้จะมีพิธีรดน้ำศพช่วงบ่ายสองโมงสวดพระอภิธรรมช่วงหกโมงเย็นเรื่อยไปถึงสามธันวาคมและจะมีพิธีชาปนกิจสี่ธันวาคมนี้ช่วงประมาณเที่ยงนะครับที่ชาปนกิจสถานเทศบาลนครยะลาแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
คุณผู้ชมคะบรรยากาศที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่เนี่ยนะคะญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ทยอยเดินทางมาที่โรงพยาบาลเพื่อติดต่อรับศพหลังจากที่มีการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลเสร็จเรียบร้อยแล้วและยอดผู้เสียชีวิตณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เท่าเดิมนะคะคือหนึ่งร้อยสามสิบแปดศพดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศล่าสุดที่โรงพยาบาลว่าเป็นอย่างไรนะคะผู้สื่อข่าวของเราคุณมะเหมี่ยวสุชาดาพร้อมรายงานอยู่ที่นั่นแล้วติดตามได้จากคุณมะเหมี่ยวเชิญค่ะ
ค่ะที่ศูนย์รับแจ้งคนหายและเสียชีวิตนะคะที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์หาดใหญ่นะคะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีญาตินะคะทยอยเดินทางมาแจ้งข้อมูลกับเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนของภาคเก้านะคะที่จุดนี้อย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งส่วนใหญ่นะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นญาติของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วมในพื้นที่หาดใหญ่ค่ะซึ่งจากการประชาสัมพันธ์จากหลายช่องทางนะคะทำให้ประชาชนเนี่ยรับทราบข้อมูลและเดินทางเข้ามาแจ้งคนหายและเสียชีวิตจากสถานการณ์น้ำท่วมหาดใหญ่ที่ศูนย์แห่งนี้ค่ะซึ่งจากการสอบถามข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการทางเจ้าหน้าที่ได้แจ้งยอดนะคะการรับแจ้งผู้สูญหายที่ศูนย์นี้นะคะรวมสามวันมีจำนวนผู้สูญหายประมาณยี่สิบห้าคนและมีญาติเข้ามาติดต่อขอรับศพผู้เสียชีวิตในจุดนี้นะคะจำนวนสามสิบสองรายค่ะซึ่งตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่ญาติเข้ามาแจ้งยืนยันที่ศูนย์นี้เท่านั้นนะคะ สำหรับยอดผู้เสียชีวิตของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะคะได้มีการแจ้งยอดล่าสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดรายค่ะมีญาติติดต่อขอรับศพออกไปแล้วจำนวนสิบแปดรายและยังคงเหลืออยู่ที่โรงพยาบาลจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบรายซึ่งอยู่ระหว่างการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลที่ศูนย์พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลและส่งกลับของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ค่ะ มะเหมี่ยวได้พูดคุยกับนางสิริกรแดวากมนะคะอายุห้าสิบแปดปีซึ่งเธอเนี่ยเดินทางมาพร้อมญาติเพื่อมาติดต่อขอรับศพนายศรียนต์จากเมืองปักอายุเจ็ดสิบห้าปีเสียชีวิตจากการจมน้ำในวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะคะในพื้นที่ทุ่งเสาสองตำบลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยเธอเล่าว่าก่อนหน้านี้นะคะได้เข้ามาติดต่อที่ศูนย์รับแจ้งคนหายและเสียชีวิตแล้วล่าสุดเมื่อวานนี้ได้รับประสานงานจากหน่วยงานนะคะให้เข้ามาติดต่อขอรับศพเนื่องจากร่างของพี่ชายนะคะผ่านการตรวจอัตลักษณ์บุคคลและก็ชันสูตรศพแล้ว ซึ่งญาตินะคะเข้ามาติดต่อขอรับศพเพื่อกลับไปทำพิธีได้แต่ยังต้องรอผลการชันสูตรหลังจากนี้ค่ะ โดยเธอเล่าว่านะคะเมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะคะครั้งสุดท้ายที่ตนติดต่อกับพี่ชายนั้นช่วงเวลาตีสี่พี่ชายบอกว่าตอนนี้เหลือข้าวอยู่หนึ่งกล่องค่ะระดับน้ำเริ่มท่วมสูงถึงหลังคาแล้วระดับความสูงอยู่ที่ประมาณสองเมตรพี่ชายต้องปีนขึ้นไปขอความช่วยเหลือบนหลังคาบ้านและก็รับปากกันว่าจะติดต่อกันอีกทีหนึ่งในเวลาเจ็ดโมงเช้าของวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายน แต่แล้ววันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะคะพี่ชายกลับหายไปไม่สามารถติดต่อได้ตนจึงพยายามสอบหาเพื่อนที่อยู่ข้างบ้านนะคะเพื่อที่จะติดต่อขอข้อมูลกระทั่งมาทราบอีกครั้งหนึ่งว่าพี่ชายได้ถูกกระแสน้ำพัดจมน้ำเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
แกไม่น่าจะไปในการ น้ำท่วม เราคิดว่าเด็กก็ยังรอด เด็กตัวเล็กๆก็ยังรอดทำไมแกถึง ไม่รอดไม่น่าจะไปในเหตุการณ์ครั้งนี้แกแข็งแรงปกติค่ะแข็งแรงปกติไม่มีไม่มี แกยังขับแท็กซี่ อายุเจ็ดสิบห้าปียังขับแท็กซี่แบบแข็งแรงปกติ ไม่มีโรคอะไรแบบนี้
ค่ะโดยก่อนหน้านี้นะคะได้เหมียวได้พูดคุยกับญาติของผู้เสียชีวิตนะคะที่เดินทางมาในพื้นที่ศูนย์นี้นะคะก็บอกค่ะว่าวันพรุ่งนี้นะคะทางศูนย์อพยพมอเนี่ยก็จะมีการแจ้งปิดแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ศูนย์อพยพบ้านพรุทั้งนี้หลายคนก็สะท้อนปัญหาค่ะว่าในเรื่องของการเดินทางที่จะเดินทางมาแจ้งข้อมูลในจุดนี้ก็จะยากลำบากมากขึ้นเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ญาติหลายคนนะคะก็เดินทางมาให้ข้อมูลที่จุดนี้ให้แล้วเสร็จค่ะและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์หาดใหญ่ค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณมะเหมี่ยวสุชาดาบรรยากาศที่ได้พูดคุยกับญาติที่เขามาติดต่อเพื่อรับร่างไปก็จะมีปัญหาสะท้อนมาเรื่องของการเดินทางว่ามันอาจจะไม่ได้สะดวกสบายนักนะคะ